มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ดาราสาวไปเดินพรมแดง แต่ว่างานนี้กลับเจอดราม่าที่ชุด ก่อนหน้านี้มีดราม่าชุดของชมพู่อารยาที่ได้ใส่ไปเดินพรมแดงนะคะ บอกว่าปีนี้ไม่ปังเหมือนปีที่ผ่านๆมา โพสท่าเดิมไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเฉยๆ แต่ก็สวย ไม่ได้เลยที่ชุด แต่ว่าบางคนถึงกับบอกว่าให้เปลี่ยนชุดไปเลยค่ะ แต่ก็มีชาวเน็ตบางส่วนบอกว่าสวยอยู่แล้ว บางคนก็บอกว่าสวยให้ได้อย่างเขาก่อน ค่อยไปว่าเขา บางส่วนบอกว่าคนที่ว่าเขาก็ดูตัวเองก่อน มีโอกาสไปยืนจุดนั้นเหมือนเขาหรือเปล่า ล่าสุดนะคะ เพจของ Beauty Queen ได้โพสต์ข้อความระบุว่าปูไปรยา สวนดอกไม้ ลุนเบิร์ก ที่เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงไทยนะคะ ในปีนี้ที่ได้ไปเดินเฉิดฉายบนพรมแดง งานเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเมืองคานส์ สองพันยี่สิบสาม ณ ประเทศฝรั่งเศส โดยปีนี้ปูไปรยาโชว์ความเซ็กซี่ สวยแซ่บมาในชุดราตรียาวซีทรูสีเนื้อโชว์หุ่นสับ เพิ่มลูกเล่นกับการตกแต่งด้วยโบด้านหน้า และหลังจากนั้นก็มีทั้งคนที่เข้ามาชม อาทิเช่นบอกว่าหุ่นดีผิวสวยมากค่ะ หน้าสวยหุ่นสวยสุดๆ สวยมาก สวยสับ แบบนี้แหละค่ะ ไม่ผอมไม่อ้วนกำลังดี ดาราสาวไปเดินพรมแดง แต่ว่างานนี้กลับเจอดราม่าที่ชุดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ